สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับ งานซ่อมบำรุงดูแลรักษารถยนต์นะคันนี้เป็น Isuzu d-max All New นะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับมาด้วยการแอร์ไม่เย็นนะครับเราจะทำการ ตรวจเช็คตรวจสอบไปด้วยกันนะครับว่าคันนี้เป็นที่อะไรนะครับ ไปดูในคลิปเลยครับผม เดี๋ยวคันนี้เราจะให้ทีมงานนะครับทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เปิดแอร์นะครับ เราดูเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เปิดแอร์แล้วนะฮะ น้ำยาแอร์อยู่ที่รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง สามสิบห้านะสามสิบห้าถึงสี่สิบนะ high side แรงดันอยู่ที่ ประมาณ โอ้ยคันนี้ เหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ โอ้คันนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องอาการรั่วซึมนะครับ น่าจะมีปัญหาเรื่องอาการรั่วซึมนะครับคันนี้มีปัญหาแน่นอนกับ แอร์ น้ำยาขาดนะครับคันนี้ ทำให้แอร์ไม่เย็นนะฮะเบื้องต้นนะครับ น้ำยาแอร์ขาดนะ high side อยู่ร้อยยี่สิบนะสาย low เริ่มลงนะเหลืออยู่แค่สิบกว่าเองนะครับ ปั๊บ เดี๋ยว คันนี้นะ เราจะทำการ เช็ครั่วนะครับหารอยรั่วตามจุดต่างๆนะครับว่า รั่วตรงไหนนะครับ อ๋อคันนี้น้ำยาแอร์ไม่มีนะครับ น้ำยาแอร์ขาดเป็นสาเหตุที่ทำให้แอร์ไม่เย็นนะฮะ เบื้องต้นนะครับเราจะทำการ ตรวจเช็คนะตรวจสอบว่า อะไรที่รั่วซึมนะครับ ที่น่าสงสัยหนึ่งเลยมีคอยล์เย็นนะครับคอยล์เย็นแล้วก็แผงคอยล์ร้อนนะรุ่นนี้ ชอบมีอาการรั่วซึมนะเราทำการอัดแผงแล้วก็อัดตู้แอร์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการรื้อนะฮะ เพื่อเช็คให้แน่ใจว่า คันนี้นะ ตรงไหนรั่วซึมกันแน่นะเราถึงจะทำการแจ้งลูกค้าแล้วซ่อมอีกทีหนึ่งครับผม ครับ เราสังเกตเห็นอีกตรงหนึ่งจุดนะ ตรง บล็อกวาล์วนะบล็อกวาล์วตรงตู้แอร์นะฮะจะมีคราบน้ำมันนะครับ ก็เป็นจุดน่าสงสัยอีกจุดหนึ่งนะฮะตรงนี้เป็นจุดคราบน้ำมันไหลออกมานะครับ คันนี้แอร์ไม่ได้เย็นนะฮะ น้ำยาขาดมานะแต่เบื้องต้นนะเราก็จะเช็คไปที่ตู้แอร์ก่อนนะ ถ้าตู้แอร์ไม่รั่วจุดนี้เป็นจุดน่าสงสัยนะครับคือมีคราบน้ำมันนะครับติดอยู่นะครับ ส่วนในแผงคอยหน้าหรือแผงคอยร้อนนะตรง หน้าเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้จะวางอยู่ด้านหน้าหม้อน้ำนะด้านหน้ารถยนต์นะครับ ตรงหน้ากระจังนะฮะเรามาส่องดูใกล้ๆนะตรวจสอบดูเบื้องต้นนะครับ แห้งหมดแห้งสนิทนะ ไม่มีนะไม่มีรอยรั่วเลยนะครับ ถึงไม่มีรอยรั่วนะเราก็จะทำการเช็คนะครับเพื่อให้มั่นใจว่า แผงคอยร้อนตรงนี้นะ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับผมอ่าอันนี้นะ ผมอัดไปที่สายไฮไซส์นะ คือสายสีแดงนะครับ ไปที่ นะให้สังเกตนะครับ อืมเห็นไม่ชัดนะสามร้อยนะครับ ประมาณสามร้อยบาร์นะครับอัดทิ้งไว้นะครับ บาร์ตัวล่างนะครับถ้าบาร์นี่จะแรงมากนะครับอาจทำระเบิดเลยนะ พี เอส ไอ นะหน่วยเขานะหน่วยเป็นหน่วยเป็น พี เอส ไอ นะ อ่าอัดไว้ที่ สามร้อย พี เอส ไอ นะผมจะทิ้งไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงเลยนะเพื่อความมั่นใจนะว่า จะ ไม่ตกลงนะถ้ามันตกลงนะแสดงว่ามีการรั่วซึมนะเราก็จะทำการ ถอดตู้แอร์ออกมาเช็คนะครับ ครับทีนี้มาดูด้านในกันนะ เราใช้กล้องส่องเข้าไปนะ เราเห็นสภาพนะครับ มองไม่ค่อยชัด นะ เราเห็นสภาพว่าตู้แอร์นะครับ สกปรกมากนะฮะ ก็ นี่ถ้าตู้แอร์ไม่รั่วเราก็จะทำการล้างนะฮะประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้ารั่วต้องรื้อตู้แอร์ออกมาเปลี่ยนใหม่นะครับผม นะ เราอัดทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เข็มวัดน้ำยานะหรือว่าแรงดันตัวนี้ไม่ตกลงนะ แสดงว่าตู้แอร์ไม่รั่วนะครับ ตู้แอร์ไม่รั่วสาเหตุที่เราเจอเบื้องต้น ที่มีคราบ น้ำมันนะตรง สายเข้าบล็อกวาล์วในตู้นะเราจะทำการเปลี่ยนตัวนั้นนะแล้วก็เปลี่ยน O-ring ทุกจุดนะครับ อ่าส่วนตู้แอร์นะไม่รั่วเราก็จะทำการล้างโดยใช้เครื่องฉีดล้างเข้าไปนะฮะ รุ่นนี้ไม่ต้องถอดคอนโซลออกมานะครับผม ครับส่วนนี้แผงคอยร้อนนะเราก็ได้อัดนะเช็ครั่วแล้วก็ไม่รั่วนะคอมแอร์ด้วยเหมือนกันนะเราทำการตรวจสอบตรวจเช็คแล้วไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ก็คันนี้เราทำการเปลี่ยนบล็อกวาล์วนะฮะแล้วก็ทำการ เปลี่ยน O-ring แค่นั้นเองนะแล้วก็ล้างตู้แอร์นะครับ ดูสภาพนะฮะในวาล์วตัวเดิมเขานะมันจะมีคราบน้ำมันนะเยิ้ม นะครับ ตรงสายเล็กนี่นะ ที่มีปัญหานะฮะ ที่คาดว่าน่าจะเกิดจากการรั่วซึมนะครับที่เป็นคราบน้ำมันไหลออกมานะครับ นี่เป็นตัวเดิมนะครับตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะ ตรงนู้นนะครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี้นะเราทำการอัด เช็ครั่วทิ้งไว้นะ ประมาณสิบนาทีแล้วนะเข็มวัดก็ไม่ตกนะครับ ตำแหน่งที่เกิดจุดรอยรั่วหรือซึมนะเป็นที่บล็อกวาล์วนะเราทำการเปลี่ยนบล็อกวาล์วนะ เราทำการเปลี่ยนบล็อกวาล์วนะครับเสร็จแล้วนะ ตู้แอร์ก็ล้างเสร็จแล้วนะ อ่าส่วนในแผงคอยล์ร้อนนะเดี๋ยวเติมน้ำยาเสร็จนะครับเราจะถอยรถออกไปล้างด้านนอกนะล้างทำความสะอาดใหม่เลยนะ ตัวนี้ถ้าเราล้างทำความสะอาดนะความเย็นจะเย็นขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเยอะมากนะครับผม การที่แผงคอยล์ร้อนตันนะ ล้างใหม่ อ่าก็จะระบายความร้อนได้ดีนะครับ ครับมาดูสภาพตู้แอร์นะหลังจากที่เรา ทำการล้างนะครับ จะเห็นนะฮะว่าภาพด้านในนะขาวบุ๊ขาวจั๊วขาวโอโม่อ่าประมาณนี้เลยนะครับ เย็นฉ่ำแน่นอนคันนี้นะครับอ้าวครับทีนี้นะเราทำการเติมน้ำยาเข้าไปแล้วนะคันนี้เราเติมน้ำมันคอมด้วยนะครับ น้ำมันคอมแวร์ที่เติมเข้าไปก็ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ซีซี นะครับผม มาดูแรงดันนะ แรงดันคันนี้ขึ้นมาที่ ประมาณสองร้อยแล้วนะครับ โอ้ทำงานแอร์ตัดแล้วเรียบร้อยนะครับ นะครับล้างคราบสกปรกออกเลยนะ ใช้ปืนฉีดน้ำเนี่ยฉีดล้างแล้วได้เลยนะแต่ต้องปรับให้เป็นบางๆนะครับ เห็นไหม เริ่มสะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวล้างเสร็จนะไปดูข้างในกันนะครับ กับความเย็นนะที่ ล้างตู้ล้างแผงนะเปลี่ยน บล็อกวาล์วนะครับ ของคันนี้นะ ดูซิว่าความเย็นจะดีขึ้นมาไหมนะฮะ ลองกันเลยฮะตอนนี้รถตากแดดอยู่นะครับอุณหภูมิข้างนอก ก็ถือว่าร้อนอยู่นะครับ หลังจากที่ทำเสร็จนะครับ มาดูกันจี้ มาดูอุณหภูมิหน่อยนะฮะ เปิดแอร์แล้วนะอุณหภูมิเริ่มลดลงนะครับ อันนี้ขนาดแดดเปรี้ยงๆนะครับ แดดร้อนๆนะอุณหภูมิได้ขนาดนี้นะฮะ ขนาดไหนขนาดนี้ อ่าตอนนี้แอร์ตัดไปแล้วนะครับ อุณหภูมิเริ่มวิ่งขึ้นนะครับ ถือว่าผ่านนะครับคันนี้กับอากาศร้อนๆจัดๆขนาดนี้นะ เย็นฉ่ำเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะกับงานแก้ปัญหาแอร์รั่วซึมนะฮะ ครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปที่เราทำออกมานะฮะเป็นความรู้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ กับอาการแอร์เย็นน้อยแอร์ไม่สู้แดดนะแล้วก็น้ำยารั่วซึมนะครับทำการเปลี่ยนบล็อกวาล์วนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปก็ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์นะกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จัดจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.